เออ
อืม
นี่เขาเลี้ยงแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
เออเลี้ยงแบบสบาย
อืม
หญ้าแก่ก็ให้หญ้าอ่อนก็ให้ ได้เมื่อสุหยาวเลย <laughs> เรื่องอย่างนั้นนะวะตัวสำคัญมันเป็น
<laughs> ลูกผสม
ลูกผสมพันธุ์ลูกผสม
คันบ้านบ้านแห้ง
มันบานแห้งก็บ่มีแล้วไม่ใช่ผสมมากแล้ว
มันบ่ใหญ่หรือมันจังได
มันบ่ใหญ่ว่ะ
มัน บ่ใหญ่
อยากออกคนไทยคนไทยกับไทยผสมมากก็ก็ใหญ่ๆขึ้น
มันบ่ใหญ่แห้งว่าซั่น บ่บอกง่ายๆว่า
อืม
มันบ่ใหญ่ตามเวลาของมัน
อ๋อ
อืมมันก็สมควรนะ
มันก็สมควร
อ๋อ
แต่ว่าต้นน้อยน่ะมันปีหนึ่งมัน ต้นนั้นขายได้สองหมื่นสมมุตินะ
ครับ
เออ
ต้นนี้มันสิขายได้ประมาณหมื่นกว่าบาทจังซี่
ผสมมันจะได้ เออ
อ๋อเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง
มันต้องสมมาก เออสมมาก
จังว่าไล่
ใหญ่เร็วแล้วก็ภูมิต้านทานดีนี่จักโตครับอยู่นี่
อะไรเรื่อง ภูมิต้านทาน อยู่นี่เก้าทั้งน้อยทั้งใหญ่
เขาเลี้ยงมาสามปีแล้ว
ครับผม
เริ่มแรกเขาลงทุนเท่าไหร่
ลงทุนหกหมื่นกว่าหกหมื่นสาม
แค่หกหมื่นเอง
หกหมื่นสาม
โอ้นะครับ
อืมครับนั่นบ่ทัน
พ่อแม่พี่น้อง
นี่ต้นนี้มันถ้าถึงปีนี่
ถึงปี
โอ้นะครับเบิ่งพ่อแม่พี่น้องผมจะพาเบิ่ง นี่นะครับนี่ยังไม่ทันถึงปีว่าท่านครับนี่
ได้เจ็ดเดือนกว่าๆ
รอบๆบ้านนะครับเราก็จะมีพื้นที่ให้มันอยู่นะครับพูนนะครับ บางหม่องกะ บางส่วนกะเป็นคอกนะครับพูน
ข้อก็ข้อแบบลักษณะปกติละ
ผู้ใดคอกข้างในผู้ใดของไผ
นั่นละหลังสังขารนั่นละ
บ้า
อืม
ค่อยเลย
บ่
ของลูกพี่นี่
พาพาไปชมตัวนั้นเนี่ย
อืม
นะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะพาไปชมอีกคอกหนึ่ง
มันออกเบิดแล้ว มันออกเบิดเบิดแล้วง่วง
นั่นไพ่ไง
ใส่
ไพ่ไพ่ไงของมันมาพร้อม
เนี่ย
ต้มกินมันมาเลยมามันเป็นออกไพ่มันมันจังน้อยนะ
อ๋อ
ผมสโลลี่ ลุกขึ้นลุกขึ้น
อืม
ลุกขึ้นดิ ลุกขึ้น มันไม่อย่างเขาจะหนีแล้วหนีจะไปลุกไป ลุกลุกยากเลยหมอเนี่ยข้างเลยนะลุกหัวเนี่ยมันหลุดออกไปจากข้างนอก
อ๋อ มันจะออกเด่นนั่นจักเดือนแล้วนะ
สองเดือน
โอ้สองเดือนตุ่มใหญ่หนึ่งพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับอีกคอกหนึ่งเนาะครับอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับพี่น้องกัน <laughs> โยที่ บ้านไพรงามเนาะครับ หมู่หยางเหออาย บ้านไพรงามนะครับหมู่หานะครับตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับ คือเก่านะครับอยู่แถวแถวนี่แหละครับตะกล้องปวดเปลี่ยนอยู่แถวนี้เพราะว่าไปไกลบ่ได้เพราะท่านมีค่าน้ำมันรถนะครับ ขันมีค่าน้ำมันรถก็สิไปไกลกว่านี้อยู่ครับ
เนี่ย อ่า
นี่นะครับมาชมงัวงามนะครับ
จับได้บ้าได้มันไม่เหรอบ่ให้
คุณเนาะ
คุณเคยกัน ไม่จะโยกว่า
อ๋อ
อืมเอาแม่มันออกแล้วเอาลูกมันไว้ในใน
นี่นะครับถ้าเฮามาชมวิถีชีวิตพื้นบ้านถ้าเฮานะครับคือการเลี้ยงงัวนะครับ
เรื่องง่วง ง่วงของมันไม่ง่วงพันคือเขาแล้วง่วงลูกทุ่งแท้ๆแล้ว
ครับ งัวแบบบ้านๆคือกันวิถีชีวิตบ้านๆคนบ้านๆงัวบ้านๆนะครับต้องเลี้ยงโดนปานใดจังจังสิพ่อจำหน่าย
คนบ้านบ้าน ง่วงบ้าน
ปกติก็ซ้ำนี่เขาก็เที่ยวมาตามนี่แหละ
เขาจะมาถาม
อายุ
อายุมันปีกว่าสองปี
เท่าไหร่ ปีกว่าสองปีนี่เขาขายได้แล้ว
ขายสิขายขายได้เลย
โอ้
ทุกปีเลย
นี่นะครับอายุแค่สิบสองเดือนนะครับพ่อแม่พี่น้อง งามนะครับ
ตาหวานหวานตาหวาน
เดินมากตัวแม่เขาก็เก็บไว้บ่
ตัวแม่ก็จะเอากากไว้เอาให้มันเป็นให้มันอยากได้พันอยากได้พันต่อไปกันออกตัวผู้
เป็นแม่พันธุ์ต่อไปอีก เขาก็สิจำหน่ายตัวผู้ออกไป
ตัวผู้นี่สิคือสิเอาไป
โอ้
อืมเรียกง่ายคือสิเอาไป
นี่นะครับ
อืม
อยู่แบบสบายสบายนะครับบ่ได้ไปกรุงเทพกรุงไทยให้มันยากนะครับ
<laughs> ว่า
เมื่อก่อนนี่ลุงหำนี่เราก็อยู่กรุงเทพพุ่นละครับเราเบื่อกรุงเทพเราเลยมาอยู่บ้านเลี้ยงงัวเสยอยู่พี่ครับ
ไปกรุงเทพจนเขาจะเหมาเขาเอารถมาส่งว่ะ
<laughs> ไปอยู่จักปี
ยี่สิบยี่สิบสี่ปียี่สิบห้าปีได้
ยี่ยี่สิบกว่าปีแล้วครับเบิ่งนี่แหละครับ
ยี่สิบกว่าปี
ถูกหูจังสี่กลับมาเลี้ยงงัวแต่โดนแล้ว
โอ้ยว่าเลี้ยงง่ายได้โดนแล้ว
<laughs> โอ้ยนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เอา
จากไหนก็ที่แรก ที่แรก
ที่แรกว่าไทยผู้แล้วไปกรุงเทพเนาะ
เออ
ไปล้มมาเว่าเล่าคือเขาไว้
<laughs> อยู่บ้านเฮาสบายใจกว่า
อยู่บ้านเฮาบ่ได้สบายใจกว่าซ้ำ
เออ
บ้านก็บ่ต้องเช่าเขาก็บ่ต้องซื้อ
เออ <laughs> มีแต่พี่แต่น้องอบอุ่น
มีแต่พี่แต่น้อง
อยู่พุ่นย่างส่วนกันกับบ่ได้ถามกัน
อืม บ่ได้ถามกันนี่ว่า น่ะมันก็ยากอยู่แล้วเนาะไปเกี่ยวมาทิ่มไว้ก็แล้วไป
ครับผม
อืมบ่ได้เน้นบ่ได้เน้นหยัง อืมฟางแห้งก็มีนั้นเจ้าขี้คร้านก็เอาฟางแห้งแล้วโยนใส่ก็หนีแล้ว
นี่นะครับเข้ามาชมสองขอกนะครับอยู่ติดกันญาติพี่น้องกันนี่นะครับ
แต่ว่าเรื่องลงทุนบ่ได้ลงทุนแล้วลงทุนจะซื้อแต่แม่พันธุ์นี่แล้ว นี่
โอ้เมไทย
อืมเอาผสมมาใส่นี่เขาก็ออกเล่
พันพันอย่างก่อนนะผสม
ผสมเล่ชาโลเล่
ชาโลเล่เขาเอิ่นบอก
ชาโลเล่นี่ชาโลเล่
โอ้นะครับพ่อแม่พี่น้อง
อืมมันไม่เล่สมเล่เพราะว่าไทยไทยหน่อย เอาเล่มาใส่
ครับ
เอออืมออกที่
นะครับพ่อแม่พี่น้องมันก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านชาวเฮานะครับมันก็มีเทคนิคอยู่นะครับ
อืม อืมอืมนี่นี่ก็แม่ไทยแม่ไทยไงแต่เอามันติดๆมาใส่
อ๋อ
อืมนี่มันมาค่อยมาค่อยฟัง
ครับ อ๋อที่ที่ที่แรกแม่เริ่มเริ่มเลยนี่เป็นของเฮาเลยแม่นบ่เป็นสายพันธุ์เฮาเอง
บ่ ของ สายพันธุ์เอง
สายพันธุ์เอง
นี่เนาะครับเราเลี้ยงมาตั้งแต่สมัยตะกองยังน้อยๆพุ่นล่ะครับยังมาเบิ่งน้ำเล่าอยู่เนาะครับ สมัยก่อนเนาะครับ
มัน
เราเลี้ยงมาแต่นี่รวมว่าที่ถ้าเฮาเลี้ยงมาจักปีแล้วนี่
มันไม่
แต่แต่มันอยู่นี่ประมาณยี่สิบปีเลย
อืม
บ่แล้วตั้งแต่เริ่มแรกพุ่นแหม
เริ่มแรกกันบอกโอ้ยตั้งแต่
โอ้ยนเดียว
สี่สิบได้เนาะ
อายุ
ได้ได้
บ่แม่นนี่แล้วสี่สิบแต่หูพ่วงกันมันได้เลี้ยงเลย
เนาะ
แต่ว่าคัน
นี่เป็นภูมิปัญญาบ้านเฮาแท้ๆเลยเลยเนาะ
แต่ว่าคันแม่นว่าสิเอาไว้นั่นมัน
ครับอยู่ข้างคอกงัวนี่ก็สิมีบักพร้าวเนาะครับ
น้ำหอม
บักพร้าวน้ำหอมเนาะครับเศร้าสามสิบต้นพุ่นเนาะครับขายแต่บักพร้าวนี่เราก็รวยล่ะครับ
เกี่ยวหญ้ามาเมื่อก็ทุบบักพร้าวอย่างเดียว
<laughs> กินน้ำบักพร้าว
กินน้ำของเก่า
นี่นะครับ ก็สิมีโรงเรือนไว้เก็บไอ้ เก็บฟางนะครับพ่อแม่พี่น้อง ย่ำฝนตกฟ้าห้องย่ำสิบ่สะดวกนะครับเขาก็สิใส่
บ่บ่สะดวกก็นี่เอาตัวนี้ไว้สำรอง
ฟาง นี่นะครับฟาร์มไอ้ฟางเก่าเลยครับดีบ่เป็นฟาร์มไอ้ฟางใหม่
ตัวนี้มันผลมาก
ตัวใหม่บ่ทันได้เอาเข้ามานะครับ ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งว่าเขามีการเก็บ ฟางไว้นะครับ
กินบ่เบิด
กินบ่เบิด
บ่เบิดคันเอาเข้ามามันก็อัดนี่ก็ ตัวนี้เหลือแต่แต่มันกินบ่ทันนี่ตัวนี้
อืม
เดี๋ยวว่าเพื่อนตัวใหม่มากก็เอาตัวนี้ออกเอาตัวเก่า
นะครับ
ออกตัวใหม่ไปเลย
อยู่แบบ สบายใจเลยครับอยู่นี่โอ้
แบบสบายใจ
อยากให้ก้าวถึงอาชีพนี้เนี่ยครับว่า
หืม
สมควร สนับสนุนพี่น้องเฮาเลี้ยงบ่
ว่าก็สนับสนุน
คันผู้ใดอยากเลี้ยงเนาะ
ผู้ใดอยากเลี้ยงก็
บ่อยากเลี้ยงก็ก็
เลี้ยงเลย
พ่อเลี้ยงแม่นบ่ครับ
สนับสนุนพ่อเลี้ยง
ตามที่ถ้าเฮาเลี้ยงมานี่
ดีกว่าไปทำงานกรุงเทพ
อยู่ได้
โอ้
ได้อยู่บ้านนำซ้ำ
ได้ มันได้ทั้งอันมูลมันทั้งโตมัน
อืม อืม มันบ่เสียพอแนวดิ อืมมูลมันก็บ่เสีย
โอ้นะครับปัญหาของมันมีหยังแน่
อืม ก็มี หาอาหารนี่แหละแต่ว่ามันหันก็ต้อง
อ๋อ
ต้องต้องหนังแน่น
อืม
บางทีก็ง่ายบางทีก็ยาก
ครับผม
อืมเพราะว่ามันสถานที่มันบ่อำนวยปานใด
อ๋อขันสถานที่อำนวยขันยาเยอมีดี
อืมแต่ว่า ดีแต่ว่าก็ปลูกไว้อยู่รอไว้อยู่แต่ว่าหันบางทีก็เลี้ยงหลายก็บ่พอทั้งบุญก็ได้อืม
นี่เนาะครับ ผู้ใดสิเลี้ยงสิหยังก็ให้เบิ่งกำลังเจ้าของนะครับ
เอาของ ป่าแนว อืม
เรื่องการ
บ่แม่นว่าซื้อได้ว่าเรื่องมันเกี่ยวหญ้าบ่ไหวเลย
อ่า
เริ่มต้นจาก
แม่นว่าเขาสิเป็นตัวเดียวเด้อ
เริ่มต้นจากสามก่อน
อืม
อ๋อคันผู้ใดอยากเลี้ยงแม่นบ่ครับ
อืม
พอสาม
สม
อืม
สมควร เล่าให้คำแนะนำนะครับพ่อแม่พี่น้องว่าให้เริ่มต้นจากหน่อยไปหลายนะครับ
แต่ว่าเรื่องแรกนี่ เรื่องแรก
อืมอยากหายไปหลายเพราะว่าของมันบ่อยู่กับเก่า
เริ่มต้นที่แรกสามปีอย่าไปคิดต่อเขาเด้อ
อืม
ครับผม
ยังได้ก็คือได้ขายขี่มันนี่นะ
ครับผม
เดี๋ยวขายขี่ก็ก็คัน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 เฮาขี้หลายมันก็กังวล
การเกินเกินสามปีไปแล้วลูกมันก็สิใหญ่
สามสี่ปีไปแล้วบ่ต้องห่วงแล้ว
อ๋อ
มันยังสิได้ขาย
ครับผมเฮาก็สิได้เรียนรู้เรื่องนี้ไปนำเนาะครับ
อืมอืมต้องต้องใช้ใช้ความอดทน
อ๋อพอเฮาเลี้ยงแล้วเฮาก็สิเกิดความผูกพันเอง
อดทน ผูกพันเอง
สิฮู้ไปเอง
หูหูวิธีของเขา
อ๋อ
อีนั่นที่คลอดเดือนใด อีนางนี่สิขึ้นเดือนใด เขาจะเฮ็ดให้ฮู้ดอกบ่ต้องไปถามเขาดอก
<laughs> ครับผม ครับผมและเรื่องการตลาดบ่มีปัญหา
บ่มีปัญหา
บ่มีแต่งัวสิปล่อยออกไป
บ่มีแต่งวดสิปล่อยออกไปบ่บอกเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้เออ
<laughs> ผิดกับอาชีพอื่นสินค้าอื่นเนาะยาก
ผิดผิดผิดหลายต่อหลาย
หนึ่งคือ เอาเรียกร้องราคาได้ต้นด้วยผู้ขายผู้เลี้ยง
เออ จะขายไม่ขาย
โอ
เออบ่แม่นว่าเออ
พอใจ้ฮะก็บ่ต้องขาย
เรื่องราคากะเฮาเป็นคนคน
ว่าผู้
จะเอาประเมิน
พอใจบ่
ตัดสิน
เอง
พอใจที่เฮาเองอีก
เออ
บ่แม่นคือขายข้าวนี่ยกไว้ขายเท่าใดบ่แม่นไหน
จะให้ผมสองหมื่นแต่ว่าผมจะเอาสองหมื่นห้า
แม่นครับแม่น
ไม่เพียงสั่น
มันคนละอย่าง
โอ้เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นอาชีพที่เกษตรกรเป็นผู้ตั้งราคานะครับ
อิสระมีสิทธิ์มีสิทธิ์
สั่งครับกระสอบ
บ่แม่นขายแต่ตัวว่าซั่นเถาะ
บ่ ขายมูลมันนี่แหละขายดีกว่างัว
ขี้งัวนี่ก็ได้ขายซ้ำกันก็ขายงัวพุ่นอีก
ซ้ำขายงัว
นู่นเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง
ปีหนึ่งก็ได้งัวตัวหนึ่งคันที่เอาไว้แต่ซื้องัวขายมูลมัน
กับ อีก อีกแง่คิดหนึ่งเนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับผู้ใดสนใจเนาะครับกับพ่อ
อืม
ได้ใช้อยู่ปีละหมื่นกว่าบาทนี่
เออ
นั่นนะครับ
สำหรับขี่มันเนี่ย
สำหรับขี่โดยเฉพาะเลยแหละล้วนๆนี่แหละ
อ๋อ อ๋อเนาะครับในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณไอ้ไงนะครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับ อืมครับครับสัวัสดีครับ
บ ครับผม